สวัสดีครับเพื่อนๆอีกคลิปนึงนะครับ วันนี้ ตอนนี้ผมกำลังนะครับ คั้นน้ำอ้อยนะครับ คั้นน้ำอ้อย เพื่อที่จะไปขายตลาดตอนเย็นนะครับ ในชุมชนนะครับ ดูน้ำออกครับผม น้ำออกแรงมาก <laughs> นี่ฮะ ผมจะผ่านะครับ ผมจะผ่าเพื่อที่ว่าเราจะได้ ถนอมอายุการใช้งานของเครื่องคั้นน้ำอ้อยของเรานะครับ ผ่าให้เครื่องทำงานไม่หนักนะครับ ไม่ใส่ลำใหญ่นะครับผ่าครึ่งนะครับ ดูน้ำออกครับผม น้ำออกแรงมาก คั้นออกมาแห้งสนิทครับผม ในครั้งเดียวนะครับ ฟิงฟิง ออกมาแล้ว แห้งสนิทนะครับ หลายท่านโทรมาสอบถามเรื่อง ราคาของเครื่องตัวนี้นะครับ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่บอกนะ ใน YouTube เลยนะครับโทรมาสอบถามเองนะครับ เดี๋ยวมันจะไปเป็นการ ตัดราคาของเจ้าท่านอื่นๆที่ขายนะ ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมก็แค่ ทำอาชีพคั้นน้ำอ้อยนะครับ เขาจะมีผลกระทบ โอเคครับนี่ครับ สั้นๆนะครับคลิปนี้ ใส่ไปแล้วปึ๊บ ดูน้ำออกครับผม ก็ปอกเปลือกเสร็จเมื่อกี้ฮะ กลับมากินข้าวปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ คั้นน้ำอ้อยที่จะไปขาย ตลาดตอนเย็นนะครับ ใกล้ๆ <laughs> 200 เมตรเอง200 เมตรใกล้ๆนะครับ ยาวไปครับยาวไปจริงๆมันใส่ได้ทีละ2ลำนะ แต่ว่าผม ถนอมมันนะครับอยากยืดอายุการใช้งาน เพราะว่า มันคั้นได้ไวนะคั้นได้ไวไวเนี่ยที่นี่คือรอบเดียวจบนะครับ รอบเดียวจบเราไปเนี่ยแป๊บเดียว นี่ครับ2 นาทีกว่าจะเต็ม เหยียบสแตนเลสผมละ เนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย นะครับ ไวมากไวมาก มันจะเต็มแล้วเดี๋ยวเอาแก้วอื่นมาลองด้วย ซุป เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับได้มาแล้ว ผมก็จะไปฟิตมันเลยนะครับฟิตมันเลย โดยการแต้มเปลือยพี่หน่อย นี่ครับ ถังน้ำแข็งนะครับเนี่ยถังสแตนเลสผมก็ใส่ไว้แล้วก็ใช้ผ้ากรองนะครับ มันลงไปในถังสแตนเลสคือมันเย็นในทันทีนะครับ สีน้ำสวยมากครับ สีน้ำค่อนข้างสวยเลยเห็นไหมฮะ เหลืองอมเขียวมะนาวเลยนะครับเนี่ย สวยมากครับสีสวยสีสวย นี่ฮะฟิตมันไว้เลยเป็นถังน้ำแข็งนะครับสแตนเลสมันจะเย็นไวแล้วมันเก็บความเย็นได้ดีนะ มันจะเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเปลี่ยนแก้วต้องใช้2มือเดี๋ยวผมวางกล้องอีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาคั้นต่อเดี๋ยวเรามาคั้นกันต่อนะครับ ลุยครับ มีหลายคนสอบถามมาว่ามันคั้นแห้งดีไหมเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับแห้งดีครับผมแห้งดี ผมว่ามันดี ไม่ว่าจะเป็นใครขาย ผมว่ามันดีหมดแหละฮะเครื่องนี้เพราะว่ามันดีไซน์ ลักษณะ แทบจะเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวแทนจำหน่ายที่เขาอาจจะมา เพิ่มเติมเพิ่ม option อะไรอีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ up ราคาขึ้นไปประมาณนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ เครื่องรุ่นนี้นะ F3-800 Pro นะครับ เต็ม YouTube เต็มเฟซนะครับ พิมพ์ไปเลยฮะค้นหาไม่ยากแล้วก็เราก็เลือกเจ้าที่มัน ที่เรา รับได้กับในราคาที่เขาเสนอนะครับ ถ้ามีประกันก็แพงหน่อยนะเครื่องผมไม่มีประกันนะครับ นี่ครับ แห้งสนิทเลย ในครั้งเดียวนะครับ แห้งสนิท สนิทจริงๆสนิทสนิท เนี่ย ไม่มีน้ำติดมือ สนิทไหม โอเคครับเดี๋ยวผมจะคั้นต่อนะครับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ